หากทุกท่านนะคะมีอาการท้องผูก สลับกับท้องเสีย สวัสดีค่ะ Bim Nattana มาแล้วนะคะ ถ้าพบกับบิ่มนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้ค่ะ นอกจากเรื่องของสุขภาพสุขภาพสุขภาพนั่นเองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งให้บิ่มด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดสาระข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาต่อในเรื่องของโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่กันค่ะ คลิปที่แล้วบิ่มพูดในเรื่องของสาเหตุหรือปัจจัยที่เสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วคลิปนี้นะคะเราจะมาดู หก อาการค่ะ ที่บ่งบอกว่าคุณอาจจะเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ค่ะ เฮ้ย แล้วมีอาการอะไรบ้างอ่ะ มีใครเป็นอยู่บ้าง เอ๊ะ เรามีอาการนี้อยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูหกอาการนี้กันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เพราะบิ่มเชื่อว่านะคะ หลายคนก็อาจจะกังวลค่ะ บางท่านนะคะ ปวดท้องหรือว่าบางท่านมีอาการที่แบบว่าเราไม่รู้นะคะว่าจะเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้เลยนะคะ อาจจะนิ่งนอนใจนะคะ จนอาการนั้นเป็นหนักขึ้นแล้วก็ทำให้เป็นโรคในระยะลุกลามแล้วก็เป็นได้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะได้มารู้กันค่ะว่าเช็คก่อนนะคะ ทำให้เรารู้ก่อนค่ะว่า เอ๊ะ เราเสี่ยงหรือเปล่า มาดูกันเลยค่ะ โรคมะเร็งลำไส้ใหญ่นั้นนะคะ ก็จะไม่มีอาการเฉพาะค่ะ แต่จะมีอาการนะคะ คล้ายคลึงกับโรคลำไส้นั่นเองค่ะ อาจจะทำให้หลายคนเข้าใจผิดว่า อ๋อ เราก็เป็นแค่โรคลำไส้ อ๋อ ลำไส้อักเสบนั่นเองนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ อาจจะไม่ใช่ค่ะ เรามาดูอาการข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ อาการข้อที่หนึ่งนะคะ หากทุกท่านนะคะ มีอาการท้องผูก สลับกับท้องเสีย เป็นแบบว่าอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะคะ เอ๊ะ วันนี้ฉันท้องผูก ท้องผูก ท้องผูก โอ๊ย ถ่ายไม่ออก เอ๊ะ แต่พอ ต่อมาทำไมฉันถ่ายเหลว ฉันถ่ายท้องเสีย ทำไมมันเป็นแบบนี้อยู่บ่อยๆ เอ๊ะ ทำไมเป็นแล้วเป็นอีกนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็อย่านิ่งนอนใจนะคะ ให้เอะใจไว้ก่อนเลยนะคะ สอง อุจจาระเป็นมูกเลือด เป็นเลือดสด หรือมีสีดำคล้ายสีถ่านนะคะ อันนี้ยิ่งน่ากลัวค่ะ ถ้าเกิดว่าอุจจาระออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ยิ่งไม่ควรนิ่งนอนใจค่ะ เพราะเป็นอะไรที่ผิดปกติที่เห็นได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ เพราะปกติคนเรานั้นนะคะ ก็จะไม่ถ่ายเป็นเลือดอยู่แล้วนะคะ นอกจากว่าในลำไส้ของเรานั้นนะคะ เอ้ย เกิดการอักเสบหรือเกิดเลือดออกในลำไส้หรือเปล่านะคะ ถึงถ่ายออกมาเป็นเลือด หรือไม่อาจจะเป็นริดสีดวงก็เป็นไปได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดมีอาการและมีสีเหมือนที่บิ่มบอกไปนะนะคะ ไม่ใช่ริดสีดวงแน่นอนค่ะ ต้องรีบพบแพทย์เลยนะคะ สาม มีอาการปวดเบ่ง เรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันทำไมรู้สึกปวดแล้วเราแบบเบ่งผิดปกตินะคะ จากที่เราเคยเป็นนะคะ ตรงนี้ก็ให้ตระหนักไว้เช่นกันค่ะ อะไรที่ผิดปกติจากที่เราถ่ายปกติไปนะนะคะ ก็เอะใจไว้สักนิดนึงก็ดีนะคะ มาดูอาการข้อที่สี่กันค่ะ อาการข้อที่สี่นั้นนะคะ นั่นก็คือการปวดท้องรุนแรงมากๆเลยนะคะ อันนี้แน่นอนค่ะ ทนอยู่ไม่ได้แน่นะคะ ต้องไปพบแพทย์ค่ะ เพราะว่าเกิดจากการปวดท้องที่แบบรุนแรงนะนะคะ ไม่ควรทนอยู่ที่บ้านหรือว่าทานยาหรือรออะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ ควรไปพบแพทย์เลยค่ะ อาการข้อที่ห้านะคะ อาจจะมีอาการคลื่นไส้ หรือว่าอาเจียนนะคะ อ่อนเพลีย รวมถึงซีดแบบโดยไม่ทราบสาเหตุนั้นนะคะ บางคนอาจจะเฮ้ยรู้สึกว่าไม่สบาย อ๋อ ฉันก็ไม่สบายเท่านั้นเอง เดี๋ยวก็หายอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเรามีอาการอื่นร่วมๆด้วยนะคะ ก็ควรไปพบแพทย์จะดีกว่านะคะ สาเหตุข้อสุดท้ายข้อที่หกนั้นนะคะ นั่นก็คือเราคลำดูในช่องท้องนะคะ พบก้อนค่ะ พบว่ามันเป็นก้อนๆนั้นนะคะ ก็ควรรีบไปพบแพทย์ค่ะ เพราะเราก็จะทราบดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่ามันเป็นอาการผิดปกติ แล้วอาการผิดปกตินี้นะคะ ก็เสี่ยงอาจทำให้คุณนะคะ เป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ค่ะ ถ้าเราตรวจพบตั้งแต่เนิ่นๆนั้นนะคะ เราสามารถทำการรักษาได้ทันท่วงทีนะคะ ก็มีโอกาสหายได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้ ปล่อยทิ้งไว้จนลุกลามเรื้อรังแล้วนะคะ อันนั้นก็เป็นสาเหตุนะคะ ที่อาจทำให้เราไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้นะคะ บางคนนะคะ ถูกตัดลำไส้ไปก็มีค่ะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ Bim จะมาพูดถึงในเรื่องของการรักษาโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่มาฝากทุกท่านกันค่ะ แต่ ตอนนี้นะคะ รีบไปเช็คก่อนเลยนะคะว่าเราเคยมีอาการเหล่านี้ร่วมกันหรือเปล่านะคะ บางคนนะคะอาจจะมี สองสาม อาการ บางคนอาจจะมีอาการเดียว หรือบางคนอาจจะเป็นทั้งหกอาการเลยก็เป็นไปได้นะคะ แต่ถ้ามีอาการใดอาการหนึ่งนะคะ ก็ควรตระหนักและควรไปพบแพทย์ตรวจวินิจฉัยนะคะ ให้แน่ใจจะดีที่สุดค่ะ ดังนั้นนะคะ อย่าลืมรับประทานอาหารนะคะ ที่มีประโยชน์ให้ครบห้าหมู่ในแต่ละวันค่ะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ ตามความเหมาะสมของร่างกายค่ะ รวมไปถึงนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนั่นเองค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะเป็นการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ในระดับหนึ่งค่ะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ออกไปนะคะ ให้ผู้อื่นได้เห็นกันค่ะ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปนั่นเองนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ อยากให้ Bim ทำคลิปเกี่ยวกับสุขภาพหรือว่าอาหารอะไรนะนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้ว Bim จะจัดทำเป็นคลิปวิดีโอให้กับทุกท่านได้ชมกันนะคะ คลิปนี้นะคะ Bim ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ